อ๋อไม่ได้ล็อกค่ะ มัวอะไรไม่ล็อกห้องน้ำโอ้เช็ดกระจก เพลงเนี่ยดีมาก เปิดไปถึงสวนเลยได้ยินด้วยอ่ะ
ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน
ก็คืออันนี้เป็นกระจกที่สามารถแบบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยได้
นั่นไง Smart Mirror นั่นเองนะคะของ hafele นะคะอันนี้คือภูมิใจเสนอมากแบบนี้
ปรับแล้วก็ปรับแสงได้2โทนด้วยนะ นี่ อันนี้จะเป็นโทนแบบส้มๆอมส้ม
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้า
ปึ๊บ
เดี๋ยวมันเพี้ยน
ปรับเป็นไฟสีขาวได้
นั่นไง
นี่มีฝ้าขึ้นที่กระจก
สมมุติว่าเราเปิดแอร์แล้วอุณหภูมิในห้องมันไม่เท่ากัน
เปิดแอร์หรือ ใช้ไดร์เป่าผมเป่าแล้วฝ้าชอบขึ้นที่กระจก นี่ไล่ฝ้าได้ด้วย
ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะคะอันนี้มาบอกต่อของดีๆแล้วก็แบบคุ้มค่าเพราะมันมีหลายฟังก์ชันในการใช้งาน ปะ
ดีมากอันนี้ work มากไปที่รักไปได้แล้ว
นะว่าแล้ว
เขาจะบุ๋งแล้วไป